กรวดน้ำหรือทำบาป
มดเต็มเลย
ข้าวมด
ไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอกเดี๋ยวเขาก็ฟื้น มันร้อนสงกรานต์กับมดไง ไม่ตายไม่ตายอยู่ตรงนี้แหละ
ขึ้นถ้ำเสือไหม
ขึ้นถ้ำไหม
โอ้ตายแน่
ขึ้นนี่
อ๋อเออไบร์ทเจ็บขาด้วยนี่หว่า
ไม่
มองเองอ่ะทันเหรอ
ทำไมแม่ไม่มาแม่กลับขอนแก่น แม่คิดถึงพ่อกับติ๊บ
คิดถึงคุณพ่อกับติ๊บ
เมาจัง
ได้
ไอเนทนั่งยกสีได้
อ๋อ ไม่เป็นไร
เบอร์ปะ
ไปดำน้ำเลย
ใช่
ปกติถึงสนามบินแล้วเข้าโรงแรมแล้วหนูไม่รู้ว่ามาวัดไหนไม่ได้
คือโรงแรมเขายัง
เพราะโรงแรมเขายังทำไม่เสร็จไง
แล้วดูชุดหนูมาวัดสิ
ไม่เป็นไร นี่ไงดูพี่นุ้ยก็นุ่งเห็นไหม
เนี่ยเห็นกวาเลย
ไปยืนท่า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 
ว่าไปทะเลเลยเนาะ เราไม่บาปเนาะ
ไม่บาปไม่เป็นไร
เราใส่รองเท้ามิดชิดไม่เป็นไรหรอก
คือตอนแรกอะวัดแรกอะค่ะวันแรกเลยคือต้องเป็นวัดใช่ไหม แต่ว่าเปลี่ยนเป็นว่าวันนี้ต้องดำน้ำก่อน แต่กลายว่ามาวัดก่อนไม่เป็นไรพี่เราไม่บาปเราไม่รู้เนาะเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ตั้งใจจริงแล้วมัน วันนี้ว่ายน้ำเลยแล้วพรุ่งนี้ไม่ว่ายเลยใช่ไหม ใส่หมวกดีกว่าก็ไม่ได้ว่าย สวย
ป้ายยังไม่เอาออกเลย
ไม่กลัวเจ้าเดียวกัน
มันผ้ามัน
สวยหลายใบ
มันต้องดึงหมวกไอ้
สวยสวยปิดหน้า
บังทางเดินแห่งความฝันนี้ ไหนวะเนี่ย ขาเล็ก เอ้า
ไป